ภารกิจเดินตามหาลูก ฮะ โอ้โฮ พอเห็นแม่นี่คือร้องเรียกเลย มีอะไรจ๊ะ มีอะไรจะฟ้องจ๊ะ มีอะไรเหรอ หือ มีอะไร ฮะ อะไรนะ กินข้าวไม่อิ่ม หรือว่า อะไร หือ หรือว่าเช้านี้ยังไม่มีใครเกาคางให้ อย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม ถามก็ไม่ตอบ ถามก็ไม่ตอบ อยากคุยด้วยเฉยๆนี่แหละเนาะ ยังไงจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ โอ้ย อ่า นี่นี่ หูนี่ดีขึ้นแล้ว ตาหายแล้ว ตรงนี้ สะเก็ดยังไม่หลุด ไป ไปหน้าบ้านไหม ไป อ่ะ นั่นไง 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 เสียงตาเรียกแล้ว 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 ไปแล้ว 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 เอาฟังเพลงก่อน ฟังเพลงก่อน แล้วค่อยกิน
วัวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวหาทำหวานวัว เคี้ยวเข้าอารมณ์
โดยกาแฟโกลโบริหอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริสดชื่นไปกับคุณ ลิงก์สั่งซื้อทั้ง TikTok Lazada Shopee หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า
อืม